สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยของฤดูร้อน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนั้น คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงมีชื่อว่า สวัสดีฤดูร้อน ชื่อเพลงน่าสนใจไหมคะเด็กๆ จะเกี่ยวข้องกับบทเรียนของเราอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงที่คุณครูนำมาฝากสนุกกันไหมคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ สภาพอากาศฤดูร้อน สภาพอากาศของฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีแสงแดดจ้าจากดวงอาทิตย์ แล้วก็มีอุณหภูมิสูง แล้วก็ทำให้อากาศร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปการแต่งกายในฤดูร้อน เด็กๆควรจะเลือกใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี แขนสั้น หรือเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าที่เบาสบาย ทำให้เด็กๆใส่แล้วรู้สึกสบายตัว ไม่อึดอัด และรู้สึกร้อนเกินไปนะคะเด็กๆ ของใช้ในฤดูร้อน มาดูกันนะคะเด็กๆ ว่ามีของใช้อะไรบ้างที่เราจะเลือกใช้กันในฤดูร้อน เพื่อที่จะให้เด็กๆได้คลายความร้อนได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น พัด พัดลม หมวก และเครื่องปรับอากาศหรือแอร์นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปอาหารในฤดูร้อน วันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างผลไม้ที่นิยมรับประทานกันในช่วงฤดูร้อนนะคะ ตัวอย่างเช่น มังคุด มะม่วง แตงโม สับปะรด มะพร้าว ผลไม้เหล่านี้ เมื่อเด็กๆรับประทานก็จะทำให้เด็กๆคลายร้อนได้นั่นเองค่ะ โรคที่เราพบบ่อยในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีโรคพิษสุนัขบ้า มักพบเชื้อจากสุนัขและแมว โรคลมแดด เกิดจากอากาศที่ร้อนเกินไป และโรคอุจจาระร่วง เกิดจากน้ำและอาหารที่มีเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูร้อนเด็กๆก็ควรจะระมัดระวังการดื่มน้ำและการรับประทานอาหารให้ดีนะคะ เพราะอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียและเชื้ออื่นๆปนเปื้อนมาค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันในหน่วยของฤดูร้อนกันไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศของฤดูร้อนกันไปแล้วใช่ไหมคะ สภาพอากาศของฤดูร้อนเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีแสงแดดจ้า มีอุณหภูมิสูง แล้วก็มีอากาศที่ร้อนนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ กิจกรรมก็คือให้เด็กๆถ่ายภาพของใช้ที่เด็กๆใช้คลายร้อนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม หรือเครื่องปรับอากาศ แล้วแต่เด็กๆใช้อะไรเลยนะคะ แล้วถ่ายภาพส่งมาทางไลน์ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ